สวัสดีครับเราอยู่กันที่ร้านก้องศรัณย์ตำแซ่บนะครับวันนี้นะครับนี่เหมือนเดิมนะครับอ่า
ตัดเล็บนะตัดเล็บทุกวันเลย
ตัดเล็บตัดเล็บ เมื่อกี้ถุงถุงยางแตกเอ้ยถุงถุงมือแตกก็เลยอ่ะ
ถุงยางแตกมันจะต้องแบบ
ต้องรีบรีบเพราะเพราะ
เสียเวลา
เอฟ ซี รอเต็มเลยนี่นู่นลูกค้ารอข้างร้าน อ่าตามไปก่อนนะทุกคน
ล้างจุ่มเอานะจุ่มจุ่มล้างเอา
อ่าโอเค
ล้างแขนล้างมือนะ
นี่เมนูอะไรครับพี่ก้อง
ฮะ
เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตำลาวตำลาวสี่สิบบาทนะอันนี้ตำใส่ถุงกลับบ้าน
ตำลาว พระพยา of ลาว
ใช่ใส่ลาว
country
เป็นตำ
papaya of ลาว country ตำลาว
ตำลาว
ใครเป็นคนแยกว่าตำลาวคืออะไรตำไทยคืออะไร
ตำปลาร้าตำลาวใช่คนลาวเนี่ยจะจะจะบอกว่าตำน้ำปลา
<laughs> มันมาจากไหน อ่า
ตำน้ำปลาคือเขาไม่กินใส่ปลาร้าส่วนคนลาวไอ้คนอ่าคนอีสานเนี่ยเขาบอกว่าตำปลาร้าคือเป็นตำลาว คนลาวว่ากินปลาร้าคือเป็นตำน้ำปลาคือตำไทยนะแม่ตำน้ำปลา
เออ แต่แต่ถ้าไปลาวจริงเขาไม่ได้ตำแบบนี้นะ
ใช่ไหม
เออเขาไม่ได้ตำแบบนี้นะผมเห็น
ใช่เขาเอิ้นว่าตำลาว <laughs> ตำปลาแดกตำปลาแดก
ไม่เหมือนกัน เออตำลาวที่ลาวไม่มีตำลาวนะ <laughs> เออตำใส่ปลาร้า
ตำปลาแดกตำปลาแดกอ่าน้องมิวเรียบร้อยค่ะ ของให้หนึ่งนะเจ็ดสิบบาทเด้อมิวเด้อ แกพูดเปิดแล้วนะครับ
อ่าเปิดแก๊สพุดแล้ว
พูดเปิดแล้ว
นางรำนางรำหมดจะดูไลฟ์สดอยู่มาเติมผักก่อน
นางรำนางรำเอามิวเรียบร้อยนะอ่าตำกระท้อนเผ็ดน้อยเปรี้ยวหวานโอเคนะครับไอ้ที่มาตามเมื่อกี้ใช่ไหม น้องมิวไม่มีหอยแครงนะอ่าของเข้าต่อไปเด้อนะครับไม่มีหอยแครงแล้วนะโอเค มากับใครวันนี้
สวัสดีครับส้มตำตามได้นะ
ใครได้อะไรเหรียญทองเหรียญทองไปแข่งกีฬามาบอก โอเคเห็นผ่านๆไม่ได้ไปกดไลค์โอเคขอบคุณค่ะ ลูกสาวลูกเตบอลบอก โอ้เปตองบอก
เดี๋ยวต้อง
เปตองโอ้นักกีฬาเปตองเนาะ จากร้านขายอาหารนะทางนั้นนะอาหารสัตว์ อาหารสัตว์อาหารสัตว์
เออ
ตำกระท้อนปูนานึ่งนะอันนี้นะ ฮะ ผู้ใดบอก อ๋อไม่เอาเงินโอเค
เอากินฟรีเลยร้านนี้เขาใจบุญ
ไม่ชะนีต้องจ่ายตังค่ะผู้ชายกินฟรีนะคะ
<laughs> ถ้าผู้ชายจะกินฟรี ผู้ชายกินฟรีชะนีจ่ายตังค์
ชะนีต้องจ่ายนะ <laughs> บ่เอาเงินมันมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผู้ชายกินฟรีชะนีจ่ายตังค่ะสำหรับนะครับเขาพากันมานะ มันเยอะไปก็ต้องแบ่งกัน
ก้องศรัณย์นี่เคยไปบาเกไอแถวรัชดาไหม
รัชดาบาเกนี่ไม่ใช่ไปไปเที่ยวนะนะครับ
อ่า
ไปโคโยตี้เลยค่ะ เห็นแบบนี้ทำงานมาหลายอย่างนะ
<laughs> จริงเหรอ
ดังนั้นโกหกก้องศรัณย์ไม่ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
ไปเล่น เอ็ม วี ให้กระแตอาสยาม
อ๋อ กระแตสยาม
ยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวยนะนะครับ เข้าไปดูนะนะครับ ได้ The Best Number One เลยนะนะครับ ประกวดเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
อ่า
เราไปในนาในฐานะของเป็นนักแสดงประกอบการแดนซ์ช่วงนั้นประกวดของกระแตอาสยามนะคะ
อืม
ใครใครที่เห็นอยู่รัชดาลัยนั่นแหละ
ครับ
เฮ้ยรัชดาเนาะนะครับ
รัชดา
เฟกเฟกไหมเขาเรียกว่าเฟกนั่นแหละเฟกขับอะไรอย่างเงี้ยนะ เคยเป็นยุคโคโยตี้นะ
โอ้
ล้างรถก็เข้ามาแล้วนะคะล้างรถ
จริงเหรอขอไปแสดงใช่ไหม
ใช่ เป็น เอ็ม ซี พี ซี อู้ทำมาหลายอย่างมาก ชีวิตหกหกเค
ไปบาร์โฮสก็ได้นะขอนแก่น
ผมตัวไม่มาหรอก
บาร์โฮสของนั่นนะ
<laughs> บาร์โฮสเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ของอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะขอนแก่น
อ่า
ใช่ใช่
อ๋อนี่นางรำมาเติมแล้วเอฟซี
นางรำนางรำ
เริ่มเยอะนะนางรำคุณแม่เนี่ย
โอ้
เอฟ ซี เพียบเลยคนดูเป็นแสนเป็นล้านแล้วตอนนี้
ซีเยอะ
มีคนชอบมาก
อ๋อปู
โอ้เติมเติม
น้องสาวชอนยุทธนาเด้อขอเปรี้ยวหวานหนูจ่ายตังค์หรือยัง
เติมเต็มเติมเติมเต็ม
โอเคได้จ่ายแล้วนะโอเค
นี่
ได้เลยกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆใส่ได้ไหมไม่ได้ไม่ชอบ
ใส่กุ้งมังกรไหม
กุ้งแห้งกุ้งแห้ง
นะ
ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์นู่นนู่นนู่นตรงนั้นล็อบสเตอร์นั่นน่ะ
ไม่ใส่หนวดบ่หนวดกุ้งเอาไหม หมายถึงเช่นหมอย <laughs> มูนี่เฮ็ดงานวันนี้น้องสาว บอเนาะ น้องเฮ็ดงานอยู่ในตลาดโอเค
โอ้ มาสามคนเลย
แป๊บนะโอ้โห
ขอเปรี้ยวหวานหน่อยๆ
แซ่บๆนะ
ตามบักต้อง
กินผู้เดียวเนี่ย
ตำบักต้องใช่
ตามบักต้อง
นี่ไม่ใส่กุ้งแห้งนะ ขอเปรี้ยวปากนะ
เยิ้มเยิ้มจ้า
ปลาร้ามันต้องเยอะๆหน่อย
อ่าแผนกเติมเต็มมาแล้วแผนกเติมเต็ม
แต่จะกินตำมาม่าดีกว่าวันนี้
โอ้
ตำกระท้อนปูนานึ่งไม่ใส่ขออนุญาตขาดน้ำตาลมาเติมนะโอเคขอบคุณค่ะให้เยอะนะครับคุณนาคุณไหนคุณนา
สุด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 